สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้เวรโดมของดาด้านะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกตี 2 นะคะ FC โอ้ย เสียงกบเสียงเขียด ร้องระงมเลยนะคะ ไป เราไปเปิดประตูกันนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดประตูนะคะ ดูเห็ดก่อนนะ ฝนตกมีเห็ดขึ้นไหมเอ่ยนะคะ อุ้ย เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเหมือนฝนตกใหม่เลยเนาะ เหมือนเดือน 6 เดือน 7 เลยนะ เออ ฝนเพิ่งตกเนาะ เห็ดมันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ มันต้องให้ดินชุ่มฉ่ำก่อนเนาะ ต้องให้ดินชุ่มฉ่ำก่อนมันถึงจะขึ้น หรือว่ามันอาจจะไม่ขึ้นแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นมาเป็นเดือนแล้วเนาะ ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ไปดูทางต้นกล้วยก่อนนะ ว่ามีไหม เสียงธรรมชาตินะคะ เสียงกบ เสียงเขียด เสียงนกนะคะ ร้องระงมนะคะ อ๋อ มันก็ไม่ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็น่าจะขึ้นเยอะแล้วเนาะ ว้าว ดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบนะคะ สวยจัง แล้วก็ดอกพุทธรักษาเตี้ยนะคะ สวยมากเลย สีชมพูนะคะ สีชมพูสวยนะ เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมตรงไหนเนาะ ในลูกกระทกโลกของเราโตหรือยัง ว้าว ดอกกุหลาบ ไหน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 กระทกโลก ก็เห็นมันติดลูกเยอะอยู่นะ ดอกกุหลาบสีชมพู บานสะพรั่งเต็มต้น แล้วก็ลูกกระทกโลก กุหลาบสีแดง ฮะ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อน
อะไรนะ
เปิดประตู
ยังไม่ได้เปิดประตูเหรอ
ยัง เพิ่งเดินออกมา อู้ ดอกกุหลาบสีส้ม ส้ม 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 เสียงกบเสียงเขียดเอ้า ส่องดูเห็ดละโงกนะคะ FC ออกหรือเปล่าเห็ดละโงกเอ่ย เห็ดละโงกเอ่ยออกหรือเปล่า ไม่มีสักดอก เห็ดอันนี้ก็ไม่มี น่าจะหมดนะ เห็ดป้ายังขึ้นอีกไหมเอ่ย โอ้จากกองฟางมหึมานะคะตอนนี้ ยุบลงไปเยอะแล้วนะคะเนื่องจากว่า ฟางมันน่าจะ กลายเป็นปุ๋ยนะคะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเลยนะ เราเดินไปดูเห็ดนะคะ เห็ด ขอนขาวหรือว่าเห็ดบดนะคะ อ้าว ยังไม่ออกค่ะยังไม่ถึงหน้า โน่นเกี่ยวข้าวโน่นละค่ะ ทางด้านหน้านี้โอ้โหยางงามคักเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดประตูนะคะ ว้าว เห็ดอะไร มาดู FC โอ้ เห็ดอะไรมาดอกใหญ่แท้ ว้า เห็ดอะไร เห็ดฟางดอกเดียวดอกใหญ่มาก โอ้ย นี่ไงอีกดอกหนึ่ง ว้าว โอ้ยหมานหมานหมานได้แกงแล้ว นี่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  ป้า เห็ดฟาง วิหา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  มีออกอีกไหมเอ่ย หาดูหาดูหาดู เผื่อเราจะหมานหมาน ว้าว ได้เห็ดฟางหนึ่งดอกดอกใหญ่มาก แต่ว่าเสียดายดอกนี้มันแก่ไปไหม FC มันก็น่าจะแก่ไปแหละเนาะเอาไว้เฮ็ดแนวซะ ว้าว ดอกใหญ่เบิ่มเลยอุ้ยแต่ว่ามันก็แกงได้อยู่นะ ดอกใหญ่ขนาดนี้มันก็แกงได้อยู่ มันเพิ่งจะบานเมื่อวานนี้เนาะ อุ้ยหาอีกนะเผื่อเจอ เราก็ไม่เอาขามันนะ เนี่ย เราเอาแต่ดอกมันก็พอ ขามันแก่แล้ว ว้าว หาอีก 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 วันนี้ยังไม่มีลมเนาะ มาแล้ว เปิดประตูแล้ว ดูดอกไม้สิ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะหาดูเห็ดนะ เผื่อว่ามันหมานเนาะ โอ้ ดอกไม้สวยจัง เผื่อว่าจะหมานหมาน เห็ดฟาง โอ้ เห็ดฟาง เห็ดฟาง เห็ดฟางธรรมชาติ โอ้ ไม่มีเนาะ ไม่มี ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ปิดประตูก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสัก 5 นาทีด้วยนะคะ